สวัสดีจ้า อาจจะช้าไปนิดแต่ก็ขอสวัสดีปีใหม่สาวก NARUTO ผู้เป็นแฟนคลับของมึนเดเระแฟนโตะทุกท่านนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้ว ทั้งเรื่องสุขภาพ การเรียน การงาน การเงิน เรื่องเพื่อนฝูง ความรักและชีวิตครอบครัวนะคะ อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะคะ แต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่การ์ตูน NARUTO โบรุโตะและมึนเดเระแฟนโตะของเราจะมีส่วนช่วยสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็คงไม่ถึงขนาดที่ว่าจะมาสัญญาอะไรหรอกนะคะ แต่ในปีนี้พี่มิ้นจะพยายามทำคลิปสนุกๆให้แฟนๆได้รับชมกันถี่ยิ่งขึ้นก็แล้วกันจ้า เปิดศักราชใหม่นอกจากคำอวยพรที่มีให้กันแล้ว บางบ้านบางครอบครัวเขาก็อาจจะมีของขวัญหรือเงินแต๊ะเอียเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่เรารักนะคะเมื่อพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองจำได้ว่าตั้งแต่ที่ทำ Channel มึนเดเระแฟนโตะมาเนี่ย แม้ว่าจะมีหลายเรื่องที่พี่มิ้นได้เปิดเผยให้ได้ทราบกันไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสหรือยังไม่ได้หยิบยกเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอัตราจ้าง หรือเงินค่าตอบแทนจากการทำภารกิจต่างๆของบรรดานินจาในโลก NARUTO ให้ทุกคนได้ทราบกันเลยเนาะ บางท่านอาจจะทราบกันแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามารื้อฟื้นความทรงจำกันใหม่ก็แล้วกันค่ะ ตามพี่มิ้นมาเลยจ้า ในโลกนินจา NARUTO โดยพื้นฐานแล้วนินจาก็ถือเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ทำงานแลกเงินนั่นเอง ซึ่งในการ์ตูนเรื่องนี้แต่ละวันก็จะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีเรื่องยุ่งยากมากมายเกิดขึ้น ที่ในบางเรื่องบางสถานการณ์ผู้ที่เป็นเจ้าของเรื่องอาจจะไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาด้วยตัวเองได้ จึงถูกเขียนเป็นคำร้องขอความช่วยเหลือมายังหมู่บ้านนินจาต่างๆไม่ขาดสาย ซึ่งหมู่บ้านนินจาในโลก NARUTO ก็ไม่ต่างอะไรกับศูนย์บรรเทาทุกข์ เพราะเต็มไปด้วยบุคลากรมากความสามารถนับร้อยนับพันที่พวกเขาเหล่านั้นมีทักษะความสามารถในการที่จะช่วยบรรเทาทุกข์หรือให้ความช่วยเหลือและขจัดปัญหาที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับแคว้น ให้คุณได้เพียงแค่จ่ายค่าจ้างหรือส่งคำร้องขอความช่วยเหลือมา สำหรับผู้ที่เป็นนินจา ภารกิจก็คือหน้าที่ การทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาจนสำเร็จลุล่วงนั้นนับว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ทำให้นินจาหลายต่อหลายคน พร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อทำให้ภารกิจนั้นบรรลุเป้าหมาย ยิ่งเป็นภารกิจสำคัญที่มีผลประโยชน์ระหว่างแคว้นหรือหมู่บ้านมาเป็นเดิมพันด้วยแล้ว นินจาที่ได้รับภารกิจระดับนี้ล้วนเป็นนินจาระดับแถวหน้าด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อเป็นนินจาที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับ ย่อมถูกคาดหวังว่าความสามารถของเขา จะช่วยทำให้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายมานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ อย่างไรก็ตามทุกภารกิจย่อมมีความเสี่ยง และยิ่งเป็นภารกิจสำคัญย่อมมีความเสี่ยงมาก และถ้าเกิดว่าทำภารกิจนั้นไม่สำเร็จ ก็อาจจะส่งผลเสียต่อผลประโยชน์ ภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของตัวนินจาคนนั้นและหมู่บ้านของเขาเองด้วยเช่นกัน และสำหรับนินจาบางคนที่แม้ว่าอาจจะผิดพลาดเพียงแค่หนึ่งครั้ง แต่นั่นมันก็อาจจะเป็นความผิดพลาดเป็นความล้มเหลวที่กลายเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตของการเป็นนินจาและเปลี่ยนเส้นทางการเป็นนินจาของคนคนนั้นไปเลย แล้วถ้าหากว่าความล้มเหลวนั้นเกิดจากการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎของนินจาหรือเป็นนินจาที่ละทิ้งการทำภารกิจก็จะยิ่งทำให้ทั้งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของนินจาคนนั้นต้องแปดเปื้อนและถูกเหยียบย่ำจากความผิดหวังของผู้คนเช่นเดียวกันกับในกรณีของฮาตาเกะซาคุโมะหรือเขี้ยวขาวแห่งโคโนฮะที่เป็นพ่อแท้ๆของคาคาชิ ซึ่งซาคุโมะนั้นนับว่าเป็นตำนานวีรบุรุษนินจาที่เก่งกาจและเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม แต่ในภารกิจสุดท้ายของชีวิต ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญ เขาได้ละทิ้งภารกิจเพื่อรักษาชีวิตเพื่อนร่วมทีมเอาไว้ แต่ทว่าการละทิ้งภารกิจของเขาถือเป็นสิ่งต้องห้ามที่ผู้เป็นนินจาไม่ควรกระทำ เขี้ยวขาวแห่งโคโนฮะแม้จะทำภารกิจไม่สำเร็จแต่เขาก็ได้ช่วยชีวิตเพื่อนของเขาเอาไว้ อย่างไรก็ตามการกระทำที่เป็นการฝ่าฝืนกฎของนินจา ไม่เพียงแค่สร้างความอับอายผิดหวังให้กับหมู่บ้านและแคว้นของเขาเท่านั้น แต่ตัวของเขาเองก็ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามสารพัด แม้แต่เพื่อนที่เขาเป็นคนช่วยชีวิตมาก็ตำหนิและใส่ร้ายซึ่งแรงกดดันความผิดหวังคำตำหนิต่างๆที่ถาโถมใส่เขี้ยวสีขาวณตอนนั้นมันหนักมันหนามากจนเขาไม่สามารถที่จะทนแบกรับความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ได้ จึงได้ใช้วิธีการฆ่าตัวตายเป็นทางออกของชีวิต ซึ่งในยุคสมัยนั้นบางหมู่บ้านนินจามักจะตั้งกฎให้ว่าภารกิจมาเหนือชีวิตของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมเสมอ จึงมีนับครั้งไม่ถ้วนที่พบเจอกับสถานการณ์ที่นินจาบางคนยอมแลกชีวิตของตัวเองหรือยอมสละชีวิตของพวกพ้องเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงยิ่งเป็นภารกิจที่ต้องทำเพื่อผลประโยชน์ของหมู่บ้านก็ยิ่งจะต้องให้ความสำคัญและทำให้สำเร็จให้จงได้อย่างในกรณีของคาคุสึที่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นแสงอุสาเขาเป็นนินจาของทาคิงาคุเระมาก่อนนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นคาคุสึได้รับมอบภารกิจให้ไปทำการลอบสังหารโฮคาเงะรุ่นที่1ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าภารกิจในครั้งนั้นคาคุสึทำไม่สำเร็จและเมื่อกลับไปที่หมู่บ้านและรายงานผลของการทำภารกิจที่ไม่สำเร็จไม่เพียงไม่มีการปลอบโยนหรือให้โอกาสแก้ตัว แต่คาคุสึกลับถูกตำหนิและยังถูกลงโทษอย่างรุนแรง ก่อนจะถูกจับเอาไปขังคุกของหมู่บ้านอย่างไม่ยุติธรรม ซึ่งนั่นนะว่าเป็นเรื่องที่คาคุสึรับไม่ได้กับสิ่งที่ตัวเองถูกกระทำ เขาจึงทำการแหกคุกเพื่อหลบหนีออกมา โดยก่อนที่จะหนีออกจากหมู่บ้าน ด้วยความคับแค้นใจที่มี คาคุสึจึงทำการสังหารบุคคลระดับสูงของหมู่บ้าน และช่วงชิงทั้งคาถาต้องห้ามและควักเอาหัวใจของคนเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ และตั้งแต่นั้นมาคาคุสึก็ดำเนินชีวิตในฐานะนินจาโดยที่ไม่ศรัทธาต่อน้ำคำของมนุษย์ แต่ทำภารกิจด้วยศรัทธาที่มีต่อเงินเท่านั้น ในการทำภารกิจไม่ใช่ว่านินจาทุกคนจะมีสิทธิ์ในการเลือกภารกิจให้กับตัวเองได้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเลือกไปทำภารกิจที่อยู่นอกเหนือความสามารถของตัวเองและคนในทีมก็อาจจะทำให้ภารกิจนั้นไม่สำเร็จ ซึ่งผลที่ตามมาจะไม่ใช่เพียงแค่เสียชื่อของตัวเองเท่านั้น แต่มันจะส่งผลเสียทำให้หมู่บ้านและแคว้นเสียทั้งประโยชน์เสียหน้าและเสียเกียรติไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามหมู่บ้านนินจาที่มีชื่อเสียงมีนินจาที่มีฝีมือมากมายเป็นที่ยอมรับมีภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของภารกิจอยู่ในระดับสูง ย่อมเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่ผู้จ้างวานจะนึกถึง เมื่อมีคนส่งคำร้องว่าจ้างเข้ามาเยอะมากๆ รายได้ของหมู่บ้านก็จะมากตามไปด้วย ซึ่งหมู่บ้านโคโนฮะก็ถือเป็นหมู่บ้านนินจาอันดับต้นๆนะคะ ที่ผู้จ้างวานให้ความไว้เนื้อเชื่อใจในการส่งคำร้องมาจ้างให้นินจาจากที่นี่ไปทำงานให้ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของไดเมียวและคนระดับสูงจากแคว้นคาเซะซึ่งเป็นแคว้นที่ตั้งของหมู่บ้านซึนะ ที่ซึ่งสมัยก่อนพวกขุนนางของแคว้นไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจนินจาของแคว้นตัวเองสักเท่าไหร่ จึงเลือกที่จะจ่ายเงินเพื่อจ้างวานนินจาจากโคโนฮะซึ่งเป็นนินจาของแคว้นข้างเคียงให้มาทำภารกิจแทนที่จะไปจ้างนินจาจากซึนะซึ่งเป็นหมู่บ้านนินจาประจำแคว้นของตัวเอง จนส่งผลให้ในช่วงนั้นหมู่บ้านซึนะค่อนข้างที่จะมีรายได้ที่ฝืดเคืองเนื่องจากคนในแคว้นเลือกจ้างนินจาต่างถิ่นมากกว่าในยุคสมัยนั้นเป็นยุคที่หมู่บ้านนินจามีการแข่งกันสร้างชื่อเสียงสร้างความน่าเกรงขามกันสุดฤทธิ์ หากหมู่บ้านใดมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนัก ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้จ้างวานอย่างเลี่ยงไม่ได้นะคะ หรืออาจจะหันไปว่าจ้างทหารหรือนินจารับจ้างที่มีราคาที่ถูกกว่า นอกจากนี้ที่หมู่บ้านโคโนฮะเขาก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติกันมาอย่างช้านานนะคะ นั่นก็คือในภารกิจแรกของการเป็นนินจาโฮคาเงะจะลงมามอบภารกิจให้ด้วยตัวเอง ก็เหมือนกับเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยอะไรทำนองนั้นนะคะ และผู้ที่ส่งคำร้องขอความช่วยเหลือมานั้นก็จะมีทั้งคนที่อยู่ในหมู่บ้าน คนที่อยู่ในแคว้นเดียวกัน หรือคนที่อยู่ต่างแคว้นต่างหมู่บ้าน ซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าภารกิจที่ได้รับการร้องขอหรือว่าจ้างมานั้น จะถูกจัดแบ่งให้ตามความเหมาะสมของนินจาแต่ละทีม ซึ่งจะมีความยากง่ายแตกต่างกันไป และแน่นอนว่าเมื่อความยากง่ายของภารกิจไม่เท่ากัน ดังนั้นเงินค่าจ้างเงินค่าตอบแทนของแต่ละภารกิจจึงมีเรทที่แตกต่างเช่นกัน แม้เป็นเพียงแค่โลกของการ์ตูน แต่ตัวละครในเรื่องก็ต้องกินต้องใช้ ดังนั้นจึงได้มีการกำหนดค่าเงินหรือสกุลเงิน เพื่อให้ง่ายต่อการตั้งราคาในการใช้จ่ายของตัวละครในเรื่องนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นวันพีซค่าเงินก็คือเบรี่ ค่าเงินของแฟรี่เทลก็คือจีเวล ในขณะที่ค่าเงินของโลกดราก้อนบอลก็คือเซนี่ และแน่นอนว่าในโลก NARUTO ก็เช่นกัน ในโลกนินจา NARUTO สกุลเงินของที่นี่เรียกว่าเรียว ซึ่งมีต้นแบบมาจากเรียวที่เป็นหน่วยเงินตราของญี่ปุ่นที่เคยถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในสมัยอดีตก่อนยุคเมจิ ซึ่งในภายหลังได้ถูกแทนที่ด้วยระบบเงินเยน เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2414 ในรัชสมัยของจักรพรรดิเมจิ ส่วนอัตราการแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ 1 เรียวในโลกของนินจา NARUTO จะเท่ากับ 10 เยนของเงินญี่ปุ่นในโลกของความเป็นจริง ส่วนระดับของภารกิจนินจาแบ่งออกเป็น 5 ระดับ มาดูกันที่ภารกิจระดับ D นะคะ ซึ่งเป็นภารกิจที่ง่ายที่สุด ไม่เน้นต่อสู้ ไม่เป็นอันตราย ไม่เสี่ยงชีวิต ส่วนใหญ่ภารกิจในระดับนี้จะมีทั้งเลี้ยงเด็ก ถอนหญ้า ตามหาคน เฝ้าบ้าน พาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่น ไปช่วยซื้อของ ตามหาสัตว์เลี้ยงหรืออะไรต่อมีอะไรที่จัดอยู่ในหมู่ของภารกิจง่ายๆนะคะ ซึ่งภารกิจนี้จะเป็นภารกิจที่จะมอบหมายให้นินจาระดับเกะนิน ซึ่งจะเป็นเกะนินที่เพิ่งจะเรียนจบมาหมาดๆเป็นคนจัดการภารกิจในส่วนนี้นะคะ ส่วนเงินค่าจ้างหรือเงินค่าตอบแทนในการทำภารกิจระดับนี้จะมีตั้งแต่ 5,000 เรียวถึง 50,000 เรียว สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นภารกิจระดับ C ที่จะมีความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เพราะมีโอกาสที่จะได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เป็นเป้าหมายในภารกิจนั้นๆ มีการต่อสู้หรือทำร้ายกันบ้างประปราย ภารกิจในระดับนี้จะมีทั้งการยับยั้งการอาละวาดของสัตว์ป่า การคุ้มกันขบวนสินค้า การปกป้องสิ่งของสำคัญ การสืบหาหรือตามจับผู้ร้าย การแฝงตัวเข้าไปในรังลับของกองโจรหรือช่วยเหลือเหยื่อจากการลักพาตัวเป็นต้นนะคะ ซึ่งภารกิจระดับ C จะเป็นภารกิจที่มอบหมายให้กับเกะนินที่มีประสบการณ์มาพอสมควรแล้ว และก็นินจาระดับจูนิน ส่วนค่าตอบแทนในการทำภารกิจระดับนี้จะมีตั้งแต่ 30,000 เรียวไปจนถึง 100,000 เรียว สูงขึ้นมาอีกขั้น ก็คือภารกิจระดับ B เป็นภารกิจที่จะมอบหมายให้นินจาระดับจูนินที่มีประสบการณ์มากแล้ว รวมไปถึงนินจาระดับโจนินเป็นผู้รับผิดชอบ เนื่องจากเป็นภารกิจที่มีความยาก เพราะมีโอกาสสูงที่จะได้ต่อสู้หรือเผชิญหน้ากับนินจาที่มีความเชื่อมโยงกับภารกิจนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องผู้คนจากการก่อการร้าย หรือเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว เป็นสายลับแฝงตัวเข้าไปจารกรรมข้อมูลเป็นต้น ซึ่งค่าตอบแทนในการทำภารกิจระดับ B จะอยู่ประมาณ 150,000 เรียวไปจนถึง 200,000 เรียวนะคะ ต่อมาก็คือภารกิจที่มีความยากอยู่ในระดับ A เป็นกลุ่มภารกิจที่มีความยากและมีอันตรายอยู่ในระดับสูง โดยส่วนใหญ่จะเป็นภารกิจที่มีความสำคัญระดับหมู่บ้านหรือระดับแคว้นกันเลยทีเดียว ดังนั้นภารกิจที่มีความสำคัญเช่นนี้ จึงถูกมอบหมายให้นินจาที่มีฝีมือระดับโจนินเป็นผู้จัดการเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นภารกิจอารักขาความปลอดภัยให้กับบุคคลสำคัญระดับ VIP ไม่ว่าจะเป็นไดเมียว ขุนนาง หรือพวกระดับบิ๊กๆของแคว้นหรือของหมู่บ้าน รวมไปถึงการปราบปรามและสกัดกั้นการโจมตีของกองกำลังนินจาฝ่ายศัตรูเป็นต้น ซึ่งค่าตอบแทนในการปฏิบัติภารกิจระดับ A จะอยู่ประมาณ 150,000 เรียวถึง 1 ล้านเรียว และภารกิจระดับสุดท้ายซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดนั่นก็คือภารกิจระดับ S เป็นภารกิจที่มีความยากสูงสุดและเป็นอันตรายที่สุด และแน่นอนว่าค่าตอบแทนก็สูงที่สุดเช่นกันค่ะ เป็นภารกิจที่มีความยากและอันตรายมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นภารกิจลับที่มีความสำคัญระดับแคว้น ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลอบสังหารบุคคลสำคัญระดับสูงของหมู่บ้านนินจาหรือของแคว้นเป้าหมาย หรือจะเป็นการนำส่งสารลับสำคัญไปยังพื้นที่เสี่ยงเป็นต้นนะคะ ซึ่งภารกิจเหล่านี้ต้องอาศัยทักษะความสามารถค่อนข้างสูง ดังนั้นจึงเป็นภารกิจที่มักจะว่าจ้างให้นินจาระดับโจนินที่มีประสบการณ์มีความสามารถเป็นผู้ไปทำภารกิจ ส่วนเงินรางวัลหรือเงินค่าทำภารกิจก็จะขึ้นอยู่กับความยากของสถานการณ์ตลอดจนความรวยของผู้ที่ว่าจ้างนั่นแหละค่ะ แต่ค่าจ้างขั้นต่ำจะอยู่ที่ 1 ล้านเรียว เมื่อดูตัวเลขกลมๆของค่าตอบแทนในการทำภารกิจก็จัดว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ และการที่มีคำร้องขอความช่วยเหลือหรือการว่าจ้างเข้ามาในหมู่บ้านเยอะๆ ก็ทำให้หมู่บ้านมีรายได้เยอะขึ้น เพราะค่าตอบแทนจากการว่าจ้างเหล่านั้นก็คือส่วนหนึ่งของรายได้ที่หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนินจานั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกภารกิจจะมีค่าจ้างนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเอะอะทำภารกิจอะไรก็คิดเป็นเงินไปหมด ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะบางภารกิจบางหน้าที่ก็ทำโดยไม่มีค่าจ้าง เป็นภารกิจที่อาจจะเกิดจากความสมัครใจของนินจา หรือมาจากความเห็นชอบของสภาเบื้องบน อย่างพวกภารกิจทางราชการไปสอดแนม ไล่ล่าภารกิจพิเศษให้ความช่วยเหลือเฉพาะกิจหรือบางคนที่ออกไปทำภารกิจเพียงลำพังนอกหมู่บ้าน อย่างเช่นจิริยะ ซาสึเกะ หรือแม้แต่ยามาโตะ พวกนี้ก็ไม่ได้มีค่าตอบแทนเป็นเงินแต่อย่างใดนะคะ อาจจะมีเบี้ยเลี้ยงค่ากินอยู่ค่าเดินทางบ้างประปราย แต่ก็ไม่ได้มีมากมายอะไร เพราะพวกเขาก็เป็นนินจา เรื่องกินอยู่หลับนอนระหว่างทำภารกิจไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะ เนื่องจากเป็นนินจาก็ดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว อย่างที่บอกไปข้างต้นนั่นแหละค่ะว่าถ้าเป็นภารกิจของหมู่บ้านส่วนใหญ่จะจัดว่าเป็นงานฟรี ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดี กำจัดภัยคุกคามหรือทำหน้าที่ในการปกป้องความสงบสุขของหมู่บ้าน สิ่งเหล่านี้ไม่เชิงว่าจะต้องเรียกเป็นภารกิจหรอกนะคะ น่าจะเรียกว่าเป็นหน้าที่ของนินจาทุกคนในหมู่บ้านที่พึงกระทำน่าจะเหมาะกว่าค่ะ แต่บางสายงานก็อาจจะมีเงินเดือนหรือมีสวัสดิการตอบแทนความเหน็ดเหนื่อยให้นะคะส่วนภารกิจที่จ้างๆจ่ายๆกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานเป็นภารกิจของชาวบ้านในหมู่บ้านหรือคนนอกหมู่บ้านหรือคนนอกแคว้นที่เขาส่งคำร้องจ้างมาขอความช่วยเหลือมาซะมากกว่านะคะอย่างไรก็ตามในการทำภารกิจแม้ว่าจะมีค่าจ้างมีค่าตอบแทนเป็นเงินให้แต่ก็ไม่ใช่ว่านินจาจะได้เงินค่าตอบแทนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรขนาดนั้นนะคะไอ้ที่ได้เป็นเงินก็มีไอ้ที่ทำฟรีแล้วไม่ได้เงินก็เยอะเหมือนกันแล้วเงินที่ได้มาก็จะต้องมาหารกับเพื่อนร่วมทีมด้วยแน่นอนว่าอาจจะต้องมีการหักค่านู่นค่านี่เข้าคลังหมู่บ้านยิบย่อยนะคะก็เหมือนกับเป็นการหักภาษีหรือหักเงินเข้ากองกลางหมู่บ้านซึ่งเงินภารกิจที่ถูกหักไปในส่วนนี้ก็จะถูกนำเอาไปพัฒนาหมู่บ้านรวมไปถึงดูแลด้านสวัสดิการให้กับเหล่านินจาในหมู่บ้านด้วยนั่นเองซึ่งหมู่บ้านนินจาก็เหมือนกับเป็นรัฐรัฐหนึ่งที่มีการดูแลบริหารจัดการเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามแม้หลายๆปัจจัยในการว่าจ้างจะขึ้นอยู่กับผู้จ้างวานเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่ผู้จ้างวานทำผิดเงื่อนไขอย่างเช่นการปกปิดรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลข้อเท็จจริงของการทำภารกิจนั้นๆจงใจปกปิดปัญหาความร้ายแรงของสถานการณ์โกหกเรื่องระดับความยากของภารกิจเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างในกรณีเหล่านี้ถ้าจับได้ว่าลูกค้าปกปิดข้อมูลหน้างานกับตอนที่ก่อนจะตกลงทำภารกิจมันแตกต่างกันมากเกินไปและถ้าหากนินจาหัวหน้าทีมที่รับทำภารกิจดังกล่าวรู้สึกว่าภารกิจมันยากเกินความสามารถเกินกว่าที่ตกลงกันไว้และไม่ปลอดภัยต่อชีวิตของลูกทีมตัวเองณเวลานั้นหัวหน้าทีมทำภารกิจสามารถที่จะยกเลิกการทำภารกิจได้เลยโดยที่ไม่ต้องสนใจความเห็นชอบของผู้จ้างวานเพราะถือว่าเป็นความผิดของผู้จ้างวานที่ทำผิดเงื่อนไขของการจ้างวานตั้งแต่ต้นที่แม้ว่าโดยส่วนใหญ่เรามักจะไม่ค่อยได้เห็นนินจายกเลิกการทำภารกิจกลางคันสักเท่าไหร่เพราะโดยส่วนใหญ่ก็จะพยายามฝืนทำภารกิจให้จบๆไปซะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาไหนๆก็ไปถึงที่แล้วหรือบางภารกิจที่เห็นแล้วว่ามันค่อนข้างจะอันตรายหรือยากเกินไปจริงๆไม่ไหวจริงๆก็อาจจะมีการแก้ปัญหาด้วยการรอและเรียกกำลังเสริมมาช่วยเพื่อให้ทีมมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ว่าไม่ได้มีเพียงแค่นินจาในหมู่บ้านต่างๆเท่านั้นที่เขารับทำภารกิจเพราะว่าก็มีนินจาอีกจำพวกหนึ่งที่เขารับจ้างทำภารกิจเหมือนกันซึ่งนินจาจำพวกนี้จะถูกเรียกว่าทหารรับจ้างหรือนินจารับจ้างบางคนอาจจะสับสนและสงสัยว่าแล้วนินจาของหมู่บ้านนินจาที่ก็รับทำภารกิจเหมือนกันมันต่างจากนินจารับจ้างตรงไหน ในเมื่อต่างฝ่ายก็เป็นนินจาและทำงานหาเงินจากการรับจ้างทำภารกิจเหมือนๆกันซึ่งข้อแตกต่างของนินจาในหมู่บ้านนินจากับนินจารับจ้างนั้นก็คือนินจาของหมู่บ้านนินจาจะเป็นนินจาที่มีสังกัดและรับงานผ่านการพิจารณาจากระบบคัดกรองภารกิจของหมู่บ้านและภารกิจส่วนใหญ่ที่ทำจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์และชื่อเสียงของหมู่บ้านเป็นสำคัญจะไม่รับทำภารกิจที่เป็นการฝ่าฝืนหรือสร้างอันตรายและส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความมั่นคงของหมู่บ้านตัวเองเป็นอันขาดแต่ในทางกลับกัน นินจารับจ้างส่วนใหญ่เป็นนินจาที่ไม่มีสังกัดตายตัว พวกเขาเหล่านี้เป็นนินจาที่ในอดีตเคยทำงานหรือเป็นนินจาที่อยู่ในสังกัดหมู่บ้านนินจามาก่อน ส่วนใหญ่เป็นนินจาหลบหนีที่ทำความผิดและหลบหนีออกจากหมู่บ้านนินจาของตัวเอง และเมื่อไม่ได้สังกัดอยู่กับหมู่บ้านหรือแคว้นใด จึงสามารถรับจ้างทำภารกิจในการต่อสู้หรือก่อการร้ายต่างๆ เพื่อแลกกับผลประโยชน์และเงินนินจารับจ้างสามารถทำงานผิดกฎหมายได้อย่างไม่แยแสต่อกฎหรือข้อห้ามใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำการก่อการร้าย กำจัดผู้ขัดขวาง ฆ่าคนมั่วซั่ว ถล่มปราสาท โค่นอำนาจ สร้างความวุ่นวายในแคว้นต่างๆ ทำการสังหารได้โดยไม่ต้องปกปิดตัวตน เพราะว่าพวกเขาเป็นนินจาที่ไม่มีสังกัด จึงไม่มีความเกรงกลัวว่าจะถูกแก้แค้นหรือถูกหมายหัว ซึ่งภารกิจประเภทนี้ถือว่าเป็นภารกิจมืดที่จะไม่ได้จัดอยู่ในสารบบของการจัดการแบ่งระดับความยากง่ายของภารกิจในหมู่บ้านนินจาต่างๆ และหมู่บ้านนินจาต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยนิยมรับทำภารกิจประเภทนี้สักเท่าไหร่ เพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะถูกประณามและถูกแก้แค้นเอาคืนในภายหลัง จนทำให้คนในหมู่บ้านตกเป็นเป้าหมายด้วย และเพราะเป็นภารกิจมืดที่ไม่เป็นที่นิยมในหมู่บ้านนินจาแล้ว ค่าใช้จ่ายในการจ้างวานนินจาจากหมู่บ้านนินจาก็อาจจะค่อนข้างสูง ดังนั้นคนบางกลุ่มจึงหันไปใช้บริการนินจารับจ้างแทน เนื่องจากนินจารับจ้างเป็นพวกที่ไม่สนโลกไม่มีอะไรต้องห่วงหน้าพะวงหลัง อีกทั้งราคาในการจ้างวานให้ทำภารกิจก็อยู่ในเรทที่ถูกกว่าหมู่บ้านนินจามากๆ ซึ่งในยุคที่แสงอุษายังรุ่งโรจน์พวกเขาถือเป็นองค์กรทหารรับจ้างที่มาปั่นป่วนตลาดการจ้างงานพอสมควรเลยนะคะ ประมาณว่ามาแย่งชิงภารกิจมาแย่งงานของหมู่บ้านนินจาทำให้หมู่บ้านนินจาต่างๆในช่วงนั้นรายได้ค่อนข้างซบเซา เพราะว่าลูกค้าหันไปใช้บริการนินจารับจ้างที่เรียกค่าตอบแทนค่อนข้างถูกกว่า หรือแม้แต่ในหมู่ผู้นำหมู่บ้านนินจาที่ในหมู่บ้านก็มีนินจาให้เลือกใช้มากมาย แต่พวกเขาบางคนก็เลือกที่จะรักษาชีวิตของคนของตัวเองเอาไว้ และทำการว่าจ้างนินจารับจ้างให้ไปทำภารกิจที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายและเสี่ยงต่อการเสียชื่อเสียงแทนนินจาของหมู่บ้านตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นปู่โอนากิ ซึจิคาเงะรุ่นที่ 3 ที่ในอดีตก็เคยว่าจ้างกลุ่มตัวร้ายอย่างแสงอุษาให้ช่วยทำภารกิจอันตรายหลายต่อหลายครั้งจนเป็นที่โจษจันหรืออย่างซาบูสะฮาคุและสองพี่น้องโกสึเมสึภายหลังจากหลบหนีออกจากหมู่บ้าน พวกเขาก็รับงานเป็นทหารรับจ้างเป็นนินจารับจ้างเช่นกัน เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทีนี้ก็ได้ทราบกันแล้วเนาะว่าอัตราการจ้างงานและเรทค่าตอบแทนของภารกิจแต่ละระดับนั้นมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง ส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอะไรนั้น ก็รอติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เวลาที่อัพคลิปใหม่มา มันก็จะเด้งแจ้งเตือนไปให้ทุกคนได้รีบเข้ามาดูกันไงล่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะคะ ไม่นานเกินรอแน่นอน เพราะได้บอกไปแล้วไงว่าจะลงคลิปให้ถี่ขึ้น